สวัสดีครับวันนี้นะครับวันนี้เราก็กำลังจะไปสู่ประจวบคีรีแคมป์กันอีกรอบหนึ่งครับในนะครับวันนี้ ครั้งที่สามนะครับ
สี่
ออกครั้งที่สี่ครับวันนี้พาพี่ปิ๊กไปด้วยนะพี่ปิ๊กหลวมตัวมาแล้วนะครับ
พี่ปิ๊กโดนหลอกครับ
เดี๋ยวเราจะไป เดินทางไปสู่ประจวบคีรีแคมป์กันนะครับ Let's go
ไปอยู่อะไรกันใช่ไหมได้คุณปุ่น
ตอนนี้ก่อนจะเข้าไปเราก็เข้าไปซื้อกับข้าวที่ตลาดถนนคนเดินนะครับ นี่อยู่ที่
อ๋อวันนี้มันคือวันอาทิตย์นะเออมันก็เลยมีตลาด
ใช่ตลาด ถนนคนเดินสามร้อยยอด เรามาตรงวันอาทิตย์พอดีนะครับก่อนจะเข้าไปก็เราก็ ซื้อของก่อน มาดูของกินราคาถูก
ทางเข้ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
ไม่หรอ
ใช่
เอ้ย
นี่ไง
เออไป เก่งมาก
ของกินเยอะมาก อย่างพี่บ๊อบบอกเลยนะ ถือตังค์มาอย่างเดียว อืมนี่ ไหนดูสิ
ไปดูตรงไหม ไปเดินไม่ได้
อันนี้อะไรของเรา เดี๋ยวนี้ก็น่ากิน
เอาไหมลูกเลือกได้เนาะมุสาหวานนั่นแหละ
ทอดมัน
อะไร
แต่อ๋อนี่สักลูกวะ
ไปแล้ว
ลองกอง หนังฟอก เราจะเดินในสุดเหรอ เวลามันนั่นนั้น
จะซื้อส้มตำจะซื้อส้มตำ
จ้า นี่มาเอามา
เดี๋ยวกันถามไหมคะขอบบัวจ้า
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวมันคือพักเลย
หืม
กินข้าวแกมเบียร์แล้วนึ่งถ้วย
กินได้เหรอพี่ปิ๊ก
เดี๋ยวเขาเหล่าให้ฟังนะ
อะไรอะเอาไหมพี่พี่ปิ๊กเอาไหม
ดูแบบน่ากิน
อุ้ยนี่อะไรเนี่ยคนเยอะจัง
ทำพี่ก่อ
น้ำพริกเหรอ
คนเยอะมากเลยอ่ะน่าจะอร่อยนะ น้ำพริกมะขาม
ไปดีเว้ย
ค่ดีค่ดีน่าจะอร่อย
เด็กอ่ะ เที่ยงนี่ ร้านนี้จะกินของอร่อยต้องรอ
อ๋อแสดงว่าอร่อยจริง
อร่อยค่ะอร่อย
ป้า confirm ไม่แต่ว่ามันมันขายอยู่น้ำพริกน่าจะมีแค่ร้านเดียวแล้วมั้ง
ตัวตาแบบมุ่งแต่ถ้ามาใกล้น้ำพริกเป็นโค้งมันนั้นได้อ่ะ
เออ
แต่ยิ้ม เราเล่งไว้ เราเล่งไว้ก่อน
ฝั่งนี้จะเป็นอันนี้ละ
นี่เป็นเสื้อผ้าเราเหรอ
เป็นเสื้อผ้าละหมุนไหม
ไม่แต่มันก็จะมีเซมเซมปะ
แถมแสมได้หมดเลย เออ
โอเค
นี่ไง พี่ปิ๊กสนใจไหมปู เพิ่มแคลเซียม
ไม่ได้อยู่เป็นกับ
โอ้ยนี่ยังไม่เลือกซื้ออีกเหรอ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะครับ ยาวไปนู่นเลย อันนี้มีเฉพาะวันอาทิตย์
ขายก๋วยเตี๋ยว
โซลาร์เซลล์
ไม่ใหญ่ค่ะใส่เขาใส่น้องนะได้เขาใส่สมอง
อ๋อเดี๋ยวมีแต่ไม่แต่มัน
เป็นเป็นของทอด
อะไรอ่ะโอ้เปิดเจอ
ให้พี่ปิ๊กใส่
เป็นคน
ไม่มีมีแค่นี้
หกร้อยดีแล้ว
ไป
เรานี่เก็บเสื้อเสียของอะดิเรานี่กลัวกลัวเสียของอะดิ
เหล็กอะไรแบบมั้ง ต้องเอาส้มตำเนื้อ
ไก่ต้มน้ำปลาไม่ตัวไหม ตัว ติดเลือกก็กินง่ายๆพี่ปิ๊กเอาพักไหม เอาพักไปทางกินไปได้อันไหนกินได้เราไปไอ้อ้ออ้อมันเมี่ยงกันนะ
พ่อมันไม่กินกับ
เออพักอะไร
เอากินกับไก่
เออใช่อ้อมันเมี่ยง
กับไก่ได้
แต่ของกินเยอะมาก ราคาดีด้วย
เรามาไม่รุนแรงดี
อืม ที่เราเห็นภูเขาไกลๆนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไป
สิบบาทแล้วสิบบาท จะหมดแล้วนะสิบบาทแล้วขนมทอดก็สิบบาท
นี่เอาไหม
ไอ้หมาล่าไหมอ่ะ
เอาหมาล่า
เอาปะกินปะ มีใครกินมั้ง
เอาเป็นไก่ว่าไหมไก่ย่างได้ไก่
ไก่มันอยู่ฝั่งนู้นอ๋อแต่เดี๋ยวเราเรียก
ต้องกินเยอะเนาะ เยอะ เยอะซึ่งราคาไม่ใช่แพงนะพี่ปิ๊ก นี่แหละราคา เนี่ยพักพี่ปิ๊กเอาเลยไหม
ต้องแย่งปะ
ย้ายไปนางกินไหมบ้างน่ะ วันเดียวกินไหมบ้างน่ะ
ขอบคุณค่ะเพราะว่าตัวนี้มันตัวเล็ก
หยิบดิ
นี่ไงพี่ปิ๊กเอานี่ก็ได้
แค่นี้แล้ว
นี่ใส่ตุ้งนะ
เอาในอันนี้แล้วก็ได้
เออเอาอันนี้ไหมคะ
ในสามสิบ
นี่ก็ได้
มีคอสสามต้นมินิคอสต้นนึงครับ
เอาน้องคนนี้ ไอ้น้องที่ไหนนี่ไหมนะแต่ชอบนี่น่ารัก
นู่น ซื้อไก่ดีกว่า พี่กบาลเลย
ปลาไหมที่ว่าปลาดุกปลา
มาเลย
เอาอันนี้ก็ได้
กลับมาไหม
นี่เอาตังค์นี่ ไม่ต้องมาตังค์วันนี้ เอาแบงค์ร้อยเอา
มีเบ้ง
เอาแบงค์ร้อยก็มีอ่ะ นี่ก็ไม่ต้องไปปิ้งต่อแล้วก็กินต่อได้เลย
ร้อนๆเลย
เนี่ยมีน้ำจิ้มด้วย
นี่ไงปลอม
ค่ะพี่บอส ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกอีกไม่นานพักอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวเข้าไป
มีไหมไหมไหม
นี่ไหมไหมอันนี้ไม้เท่าไหร่ครับ เอา
เอากี่ไม้เด้
สี่ไหม
อ้าว เดี๋ยวหนูซื้อไปให้เลย เอาอะไรเปล่า
คือว่าจะเอาอะไร
ไม่
อ๋อโอเค ได้ได้ครับสวัสดีครับ ดีบ้าบอกว่าเดี๋ยวแกมาเอาอะไรไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอพูดแค่แบบไม่ที่เสีย
แกบอกเดี๋ยวแกเอาตลาดกันรอรับเราก่อนใช่ไหม
อ๋ออ๋อแกจะมาตลาดกันวันนั้นนะ
ใช่ใช่แกจะมาแกจะมา
อ๋อโอเคแต่
รับเราก่อน
แต่เราได้เผื่อมาแบบไว้บอก มันนานมาก
เอาไหมไม่น่านานนะ
คือติดติ๊กเอาไหมต้มตำ ไปตั้งกันหรอ
ไม่นานแล้วของเขาวะ ขอเขา
ของกินเยอะมาก
น้ำปูปลาร้าเท่าไหร่จ๊ะ สี่สิบบาทครับ สี่สิบบาท ของของหนูขอใส่ เอ่อใส่ถุงไปก่อนแล้วก็หนูขอ
ทำไมถูกไหม
ขอบคุณค่ะ
กินลูกพลับไหมลูกพลับลูกสิบบาท
เอาไป
ถูกจัง
ระหว่างเธอรอส้มตำเราจะไปหาลูกพลับก่อน อันนี้คือโลละสิบหรือลูกละสิบ
ลูกละลูกละ
อันนี้
มันเกิด
มันพุทราใช่ไหมอันนี้พุทราใช่ไหม เอาไหม เยอะไหม เอาลูกพลับดีกว่า
กินอะไรดีอยากกินอะไรนะ
ลูกพลับเลยอยากกินลูกพลับเลย อ๋อแต่ถ้าไม่เยอะก็แบบนี้
เออ
อันนี้ได้เก็บได้เอาอันนี้สักอันด้วยพี่ ของถูกเนาะ ลายนุ่นกินส้มตำ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมใจ
สี่ ห้าลูก
ห้าสิบอันนี้อันนี้เท่าไหร่
หกสิบครับ
ห้าสิบหกสิบ แต่อันนี้น่ากินนะดูน่ากิน ขอบคุณครับ
ลูกยี่สิบแค่นี้ลูกสิบบาท
อืมไปหาไก่ไว้นั่นก็ก็น่าจะโอเคแล้ว ไก่ต้ม ไก่เหมือนไก่ต้มอยู่ด้านหน้า มีข้าวหมกก็มีคือว่าเป็นข้าวก็มีนะที่ ของกินเยอะมาก อืมเราใช้เวลาเดินไม่นานนะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปที่เต็นท์ก่อน นะครับ กินเยอะเยอะเยอะ เอาตัวนะ เนี่ยเอานี่ก็ได้ เนี่ยคนเยอะกว่า
เฮ้ยนี่มันมีไก่มา
อ๋อนี่แบบนี้นะ หรือมันมีไก่ย่างกับไก่ต้ม
ต้ม
เอานี่ เอาไปพริกตัง หลบก่อนหลบก่อน มันเป็นวันอาทิตย์นะครับถือว่าคนเดินมาก็เยอะนะ ตลาดของกินเยอะมากนะครับ ไป
ไปไหมครับอีกยี่สิบบาทเลยนะครับ
และนี่คือสิ่งที่เราได้มานะครับ <laughs> แต่กำลังจะเข้าไปสู่ นะครับ ลานกลางเต็นท์ที่ชื่อว่าประจวบคีรีแคมป์นะครับเรามาเป็นรอบที่สามแล้ว วันนี้ พลกับ ใช้เวลา สี่เกือบสี่ชั่วโมงนะครับวันนี้รถติดนิดนึง
ลงกับรถแล้วก็ติดตาม มันไม่น่าเป็นเลขต้นได้นะจริง
อืม
มาแต่คุกข้างเนาะก็งง
ตอนนี้ ยังอยู่ ในตลาด ถนนคนเดินสามร้อยยอดนะครับ จะมีทุกวันอาทิตย์นะครับอันนี้สำรวจ ระวังรถเด้อ เดี๋ยวเราต้องไปยูเทิร์นแล้วก็เข้าไปด้านในนะครับ
เราก็แบบไกลนะ
โอเคครับ เดี๋ยวทาง ใกล้จะถึงทางเข้าแล้ว เจ็ดร้อยห้าสิบเมตร หกร้อยเมตร สี่ร้อยห้าสิบเมตรด้านหน้า นี่ข้างหน้าอะไร
ไปเลยสิเออ
โน่นที่รถผ่าน
อ่าที่เราเข้าไง เออ เอากล้องลง
นี่ทางเข้า เนี่ยครับทีนี้นะ ตอนนี้ก็คือทางเข้าของประจวบคีรีขันธ์
นี่ วิวแรกพี่ปิ๊กต้องให้พี่ปิ๊กก่อนวิวแรก วิวสัน เออเฮ้ย ก็ตามวัดเลย
ทางนี้จะเป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวนะครับอุทยานแห่งชาติสามร้อยยอด ดูวิวข้างๆนะครับ นี่คือวิวด้านหน้า
อืมวิวสวย
นี่ครับทางไปบึงบัวนะ เกาะมอนเกาะไผ่ นี่บรรยากาศตอนเย็นนะครับเรามาถึงตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ เส้นนี้ต้องวิ่งน่าจะสวยงามนะครับ โอ้ดูนก มีพริกมันป่าวัดเลยแล้ว